สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Honey Eatery ก็จะพามากินอาหารญี่ปุ่น อร่อยๆนะคะ แถวแถวโชคชัยสี่หมู่บ้านรวมโชคนะคะ นั่นก็คือร้าน His Place ค่ะ อยู่ข้างหลังเรานี่เอง ไม่ได้กินมานานตั้งแต่ตอนช่วงโควิดแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้จะพามากินกันหลังจากปลดโควิด จริงๆแล้วแอบบอกนิดนึงตากล้องเราอยากกินร้านนี้มากเลย เราต้องพาตากล้องมากินเอาใจตากล้องนะคะไปกันค่ะ วันนี้นะคะก็สั่งไปแล้ว3อย่างกินเบาๆเนาะมีสลัดทูน่าแล้วก็ ข้าวหน้าเนื้อเป็นจานหลักนะคะ แล้วก็โอเชียนโรล จะชิมสลัดแล้วนะคะ ทูน่ามาตึมๆ ผักเยอะมาก อร่อย ผักสดมากเลย รสชาติดี
อืม
ยำก็จะแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆมีความกลมกล่อม
อืม น้ำยำจัดจ้านมากอืม ผักครบอยู่แล้วก็น้ำยำจัดจ้านรสจัด คล้ายๆคล้ายๆฟูจิอะ
อืม
มันมีครีม มายองเนสอยู่แล้วก็ผสมกับน้ำยำอร่อย
อืม ต่อไปมาชิมข้าวหน้าเนื้อกันนะคะ เนื้ออลังการมากเลยให้ดูมาใกล้ๆได้เลย เนื้อตึมไปหมดเลยอะข้าวจานใหญ่มาก กินสองคนก็อิ่มอันเนี้ย มีทั้งผักมีทั้งเนื้อ เคลือบดีงาม มา ปัง กินเข้าไปก็จะหอม กลิ่นเนื้อขึ้นมาเลย รสชาติโอเค เนื้อหอมหวาน กลมกล่อมเลยจ้ะ
จิ้มสดๆ อืม แต่ว่า เนื้อเขาผัดได้หอม แล้วก็ ความนุ่มกลางๆเนาะแล้วก็แต่ให้ชิ้นใหญ่มากเลยราคาไม่แพง หอมแล้วก็ ออกหวานนิดนึง อืม รวมๆโอเคเลยอืม
เดี๋ยวเรามาชิม ปลา Ocean Roll กันนะคะ จะเป็น signature จะมีความกรอบของแป้งเลย อร่อย แป้งกรุบกรอบราดครีม มันจะเป็นแซลมอน roll นะคะ แล้วก็มีแป้งกรอบแล้วก็ครีมราด เพิ่มความอร่อยกรุบๆ แซลมอนเต็มคำเลย น่ากินมากก็หมดคำเลยนะคะ
อืม
อร่อยเหมือนเดิม
จะบอกว่าไอเนี่ย เด็ดสุดมันอยู่ที่ไอตัวกรอบๆนี่แหละ อืม
โหฟังเสียงสิกรุบกรุบ
กรอบ มาตอนนี้เขาทอดใหม่ๆพอดีแหละ แล้วก็โรยด้วยน้ำซอส มันกรอบแล้วมันหวานอร่อย เคล็ดลับเลยล่ะ เดี๋ยวลองชิมนี่ดูหน่อย นี่อันนี้ได้ง่ายกว่า
หมดไหม
อืม นอต
หมด
โลเขาอะ แซลมอนเนื้อดีแล้วก็ มันแซลมอนอะมันเยอะ มันได้รสแซลมอน ชัดๆบวกกับความกรอบ ของตัวนี้ไปไอ้เทมปุระไปอ่ะ ยิ่งอร่อย ชอบ ชอบตั้งแต่ สมัยเมื่อก่อนแล้วครับ signature ของร้านเลยอ่ะเยี่ยม
นี่เขามีขนมตบท้ายให้ด้วยนะคะ เป็นขนม เป็นเจลลี่เจลลี่นะคะ ฟรีคนละแก้ว เจลลี่รสอะไรนะน่าจะรสสตรอเบอรี่ เย็นชื่นใจ
อิ่มแล้วนะครับ จะบอกว่า เขาปริมาณอาหารน่ะเยอะแล้วก็คือแบบเขาให้เยอะแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาราคาไม่แพงร้านนี้ รสชาติดีอร่อยนะครับ อันนี้อร่อยในตัวยำสลัดทูน่า
อืม
ให้น้ำซุปเยอะมากเลย แล้วก็
น้ำสลัด
น้ำสลัดให้น้ำสลัดเยอะมากเลยแล้วก็คือแบบว่ารสชาติแบบ รสชาติดีนะก็คือถูกปากคนไทยเนาะแล้วก็ ไอตัว signature ไอตัว ocean roll เนี่ยก็อร่อย เด็กๆชอบกินไอตัวเศษกุ้งเทมปุระไอตัวแป้งเทมปุระ
แป้งอืม
แล้วราดน้ำซอสอร่อยมากเลย รวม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 อร่อยมากเลยไปมาทีไรก็ ชอบกินอันนี้ รวมๆดีครับก็มา วันหลังมาผ่านมาลองชิมได้อร่อยอร่อยแนะนำ
วันนี้นะคะเราก็พากิน อาหารญี่ปุ่นอร่อยเรียบร้อยแล้ว ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ Honey Lovely Journey วันนี้ไปก่อนค่ะวันหลังจะพาไปกินของอร่อยๆแถวโชคชัยสี่นะคะ บ๊ายบายค่ะ